ในคลิปนี้นะครับ อาจารย์ป้อมจะมาสอนวิธีการใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Selection Filter นะครับ เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ทุกคน select ชิ้นงานบน SketchUp นะครับ ด้วยความง่ายและก็สนุกมากๆครับ แต่ที่สำคัญนะเนี่ยมันนอกจากง่ายและสนุกแล้วเนี่ยมันยังช่วยให้งานเร็วขึ้นมากครับ ลองมาดูกันเลยนะครับว่าเครื่องมือตัวนี้มันดียังไงครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ก็เปิด EXTENSIONLAB ขึ้นมานะครับ แล้วคลิกไปที่คำสั่งนะครับ ตรงนี้ครับ Selection Filter ครับ ก็จะเห็นหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้ครับ คือมันดูแล้วมันอาจยุ่งยากนิดนึงนะ แต่จริงๆใช้งานง่ายมากๆนะครับ โอเคครับ เอางี้ลองยกตัวอย่างเช่น ผมทำชิ้นงานขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วผม copy แบบนี้ครับ โอเค ในตอนนี้นะครับ ผมอยากจะลบ face ทั้งหมดทิ้ง โดยที่เก็บเส้นไว้ทำยังไง ถ้าผมไม่มีปลั๊กอินนะครับ ผมก็คลิกทีละตัวถูกไหม อย่างนี้เสียเวลามากครับ ไม่ไหวเลย วิธีการนะครับ คือให้เรากดครอบทั้งหมดครับ เมื่อกดครอบทั้งหมดแล้วนะครับ เครื่องมือของ Selection Filter ครับ มันจะโชว์ว่ามี edge กี่อัน แล้วมี face กี่อัน จากนั้นนะครับ มันจะแยกว่ามีกี่อันตรงนี้ครับ แล้วเราสามารถจะเลือกได้ว่าจะยกเลิกอันไหนครับ ไม่ select ครับ ในกรณีนี้นะครับ ผมก็อยากจะยกเลิก edge ถูกไหมครับ อ่า จากนั้น face มันก็จะขึ้นมาอย่างเดียวครับ แล้วเราสามารถเลือกต่อได้ แต่ในกรณีนี้ผมอยากจะลบ face ทั้งหมดอยู่แล้วครับ ผมก็เลยไม่ต้องเลือกต่อครับ ผมก็แค่คลิกขวาครับ แล้วก็ erase แค่นี้ครับ ผมก็สามารถจะลบ face ทั้งหมดได้ แต่คราวนี้เอาใหม่ครับ โจทย์ใหม่ ผมอยากจะลบ face นี้ครับ ที่มันขนานกันกับ face อันนี้ เออ ทำยังไง วิธีการคือผมก็กดอย่างนี้ครับ กดที่ face ตัวนี้ จากนั้นมันขึ้น face หนึ่งอันถูกไหมครับ จากนั้นผมขอว่าขออะไร ขอให้มันสัมพันธ์กันยังไงกับ correlation ขอ parallel มันจะเลือก face ทั้งหมดที่ขนานกันแบบนี้ครับ แล้วคลิกขวาแล้ว erase ครับ ผมก็จะได้ face ที่มันขนานกัน แล้วผมก็ลบทิ้งได้เลยถูกไหมครับ เช่นเดียวกับตรงนี้ครับ ผมกดตรงนี้ครับ เอาละ ผมขอให้มันเส้นที่ขอ face ที่ตั้งฉากกับตรงนี้ครับ ทั้งหมด กดครับ perpendicular เห็นไหมครับ แล้วผมก็คลิกขวาแล้วก็ erase ดังนั้นเองนะครับ นี่คือประโยชน์ของการทำงานนะ ถ้าใครใช้เป็นสาย face กับ edge นะครับ ตัวนี้ละ โอ้โห ชีวิตดีๆครับ ต่อไปครับ เดี๋ยวผมจะเหลือแต่เส้นนะครับ และตอนนี้ครับ ผมจะปรับความยาวเส้นให้มันแบบมีแบบหลากหลายความยาวนะครับ เนี่ย นะครับ คือต้องบอกก่อนว่าถ้าใครเป็นสายการทำงานแบบมืออาชีพเนี่ย อันเนี้ย work นะ โอเค ตอนนี้ผมอยากจะรู้ว่านะครับ มันมีกี่ edge ครอบทั้งหมด ทั้งหมดคือ ยี่สิบเอ็ด จากนั้นนะครับ ผมอยากจะ รู้ความยาวมัน ผมก็อยากจะดูนะ ว่ามัน มีความยาวเท่าไหร่บ้าง ผมก็จะลองไป length นะครับ length นะครับ ตรงนี้ length นะ เนี่ย isolate by length นะ ผมอยากอยากจะเลือกอะไรบ้าง อ่ะ ผมกด เอ่อ equal to นะครับ แล้วอยากจะเลือก equal to เท่าไหร่ แต่ตอนนี้ผมไม่รู้อะว่ามัน equal to เท่าไหร่ เอาอย่างนี้ เดี๋ยวผมขอดูเส้นนี้ก่อน ยาวเท่าไหร่ ไม่ได้วัดนะ ห้าจุดห้า โอเค ผมอยากจะเลือกทั้งหมดนะ แล้วอยากจะได้เส้นที่น้อยกว่า สอง เมตร ผมกด enter ครับ ไม่มี ไม่มีเส้นไหนน้อยกว่า สอง เมตร โอเค ผมอยากได้เส้นที่น้อยกว่า สาม เมตร enter ไม่มีอีก โอเค ผมอยากจะเลือกเส้นที่น้อยกว่า สี่ เมตร enter อ่า มาแล้วครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เส้นเหล่านี้ครับ ก็จะเส้นเป็นเส้นที่น้อยกว่า สี่ เมตร ทุกคนพอนึกออกไหมครับว่าผมสามารถที่จะเลือกได้อะว่า จะจะต้องการเส้นเท่าไหร่ เข้าใจไหมครับ อันเนี้ยมันมันมันจะช่วยให้เราสามารถจะรู้ว่า เออ นะครับ อย่างเงี้ยว่าต้องการเส้นที่ความยาวเท่าไหร่ได้นั้น ถ้าเรารู้ว่าโจทย์ของเราคือมีเส้นกี่อันกี่อันแล้วความยาวกี่เมตร เราก็สามารถที่จะฟิลเตอร์ได้ เข้าใจไหมครับ อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ที่อยากให้ทุกคนลองดูนะนะครับอ่ะถ้าเรากดเส้นเดียวครับเนี่ย มันก็จะบอกความยาวมาให้ same length เท่าไหร่ คืออยากให้ทุกคนลองเล่นเองนะ อันนี้มันมันมันเป็นอะไรที่แบบ ไม่ยากครับเนี่ยนะครับเนี่ย same length อ่ะโอเคนะครับ เคลียร์เนาะเอาละครับ ต่อไปเราลองมาดูชิ้นงานที่เป็นกรุ๊ปบ้าง คือเราไปเล่นเองจะรู้นะว่ามันง่ายอ่ะเดี๋ยวผมทำกรุ๊ปขึ้นมาอันหนึ่งครับ จากนั้นผม make group นะ จากนั้นผมก็ copy ไปครับ แล้วก็ผมก็จะลองนะครับ สเกลครับ แล้วผมก็สเกลไปเรื่อยๆครับ อ่า โอเค มันเหมือนกับงานจริงๆนะครับ ที่เวลาส่งมาเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยกรุ๊ปก็ไม่มีอะไรสักอย่าง โอเคครับ ตอนนี้ผมอยากจะ รู้ว่ามีอะไรบ้างครอบครับ มันก็จะบอกว่าอันนี้กรุ๊ปทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ตัว เห็นไหมครับทุกคน ขึ้นเลยอ่ะไล่ดูก็ได้ tag ไม่มี material ไม่มี นะครับ มีกรุ๊ปทั้งหมดเท่านี้นะครับ โอเค เราสามารถจะเลือก based on อะไร แหม เลือกได้เยอะมากนะครับ เนี่ย same อะไรก็ตาม same tag same volume เนี่ยครับ นะ same โน่นนี่นั่น same len x อะไรเหล่านี้ครับ นะ อ่ะ โอเค ยกอย่างเช่น ผมอยากได้ชิ้นนี้ ผมอยากได้ของที่มีปริมาตรเหมือนกันครับ same volume แล้วมันบอกได้ volume เท่าไหร่ด้วย หกสองสอง กดติ๊ก มันก็จะเลือกชิ้นงานที่มีปริมาตรเดียวกันโผล่มา อ่า หรือตรงนี้ ผมอยากได้ same อะไร same name ทั้งหมด name เดียวกันอยู่แล้วถูกไหมครับ <laughs> อ่านี้อะไร เอ่อ ต้องการให้มีความยาวในแนวแกน Z เดียวกัน ก็เป็น len Z มันก็เลือกของที่มี len len Z เหมือนกัน หรือผมต้องการชิ้นงานที่อยู่ใน ระนาบเดียวกัน position x ไม่มี position y นี่ครับ สองตัวนี้อยู่ในระนาบเดียวกัน แล้วก็ z นะครับ อ่ะ ยกตัวอย่างเช่น อ่ะ ทุกคนดูนะ ผมมีอันอันนึงแล้วกันตรงนี้ เราเห็นว่าเครื่องมือตัวนี้มัน work นะ โอเค ผมกดตัวนี้ ขอชิ้นงานที่อยู่ใน same position x x สิบสี่จุดเก้า นี่ครับ x สิบสี่จุดเก้า อ่ะกดอีกทีครับ ขอให้อยู่ใน position เดียวกันคือ y ศูนย์จุดห้าเก้า นี่คือ y ศูนย์จุดห้าเก้า เข้าใจไหมครับทุกคน หรือแม้แต่ z ครับ z เดียวกันครับ ศูนย์ ศูนย์ ทั้งหมดเลยครับ นี่เห็นไหมครับ เราสามารถ break down on position ได้ด้วยครับ แม้แต่ผมมีชิ้นงานที่หมุนเหมือนกันครับ เนี่ย เรา เรามีชิ้นงานที่หมุนถูกไหม อย่างเช่นกรณีของเหล็กโครงหลังคาอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับ แล้วเราก็อยากจะ เช็คว่า เออขอให้หมุนเดียวกัน ก็กดตรงนี้ครับ ชิ้นงานที่ อะไรอะ rotation x x เหมือนกัน โอเค ไม่เป็นไร อันนี้คือต้องหมุนรอบแกนอะไร y อันเนี้ยยี่สิบหกจุดเก้า ปึ๊บ เข้าใจไหมครับทุกคน เนี่ยคือเครื่องมือที่ใช้ในการเลือกชิ้นงานที่มันจะทำให้เราสามารถจะแบ่ง นะครับ โอ้โห ความต้องการได้นั้นเวลาทำอะไรก็ตามเนี่ย มันเหนื่อยนะ ที่เราจะต้องมา ค่อยๆเลือกทีละตัวครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างได้ไหม หลายคนอาจจะนึกไม่ออก เออ มันมีประโยชน์อะไร อ่ะ เดี๋ยวผม โชว์เครื่องมือที่ใช้ร่วมกับ ตัว เหล็กหลังคาดีไหมครับ อ่ะโอเค ผมจะใช้ร่วมกับ Profile Maker นะ ดูนะ มัน powerful ยังไง นะครับ โดยเฉพาะตอนนี้เราเปิดตัว Profile Maker นะครับ โอเค โอเคครับ ก็เริ่มต้นผมจะโหลดเหล็กมาก่อนนะ เหล็กที่เป็นมอกครับ ผมในตัว C นะ อันนี้แจกทุกคนอยู่แล้วนะครับ เหล็กนะครับ ก็เป็น ร้อยยี่สิบห้า คูณ ห้าสิบ คูณ ยี่สิบ คูณ สามจุดสอง ก่อน อ่ะ เอาจันทันก่อนดีกว่า จันทันเป็นเหล็ก ร้อยคูณห้าสิบ แล้วก็ล็อกเลยนะ ล็อก โอเค ในตอนนี้ครับ ผม ผมอยากจะได้ face ออกไปครับ เลือกที่รัวๆครับ แล้วก็เปิด อ่ะ กด Selection Filter ก่อนนะ คลิกรัวๆครับ แล้วผมก็ยกเลิก Edge คลิกขวา Erase เรียบร้อยครับ ได้เลยทันที เห็นไหมครับทุกคน ง่ายนะ นะครับ ไม่ยากนะครับ จากนั้นผมขอจะวาง จะวางเหล็กจะทันก่อนนะครับ ผมก็มาวางเหล็ก ในส่วนจะทันก่อนครับ ก็กด draw ก็ลากตรงนี้ครับ ปึ๊บ วาง อ่า เหล็ก เหล็กก็จะมาแล้วนะครับ อ่ะ วางตรงนี้ อ่ะ วางตรงนี้ เรียบร้อยครับ โอ้ ไม่ได้ ไม่ได้ ต้องวาง ต้องวางตรงนี้นะ เพราะมันวางบนเส base point ต้องอยู่ข้างล่างสุดนะครับ เอาใหม่ คลิก วาง คลิก วาง คลิก วาง คลิก เอาจาก center มาก่อนนะ เรียบร้อยครับ ส่วนตัวอื่นเดี๋ยวค่อย ค่อยแบ่งแล้วกัน mirror เอาแล้วกัน อ่ะ โอเค อ่ะ ถ้าผมไม่อยากจะ select ด้วยเครื่องมือ Profile Maker ครับ ผมอยาก select เหล็กทั้งหมดทำไง ก็กดตรงนี้ครับ ปึ๊บ same อะไร same tag เห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้ว ผมก็ ผมก็ได้ละชิ้นงาน same tag ละ โอเคไหมครับ อ่ะ เดี๋ยวผมทำทำตะเข้ ตะเข้เนี่ย ผมกดรัวๆนะ เส้นทั้งหมดนะครับ แล้วผมขอเลือกเส้น slope เพราะตะเข้คือ slope ก็เป็นเส้น slope ก็เป็นนี่ slope คลิก เห็นไหมครับ ผมไม่ต้องเสียเวลา shift เลือกทีละเส้นถูกไหมครับ เพราะผมเลือก based on slope โอเคไหมครับ คลิกรัวๆอย่างเงี้ยนะครับ ปุ๊บเนี่ย จากนั้นมาก็เลือกไปที่ slope เนี่ย ขอเป็นเส้นอะไร เส้น slope แปดอัน เรียบร้อยครับ จากนั้นผมก็มาเลือกเหล็กนะครับ ก็ไปเอาเหล็ก ร้อยยี่สิบห้าคูณห้าสิบ คูณ สามจุดสอง ตัวนี้ครับ อ่ะ ล็อก อ่ะ จากนั้นผมก็กดนะครับ apply break จากนั้นก็ mirror apply break นะครับ มันก็แตกออกเป็นเส้นอย่างนี้ เรียบร้อยครับได้แล้ว อ่า เนี่ย เห็นไหมครับทุกคน ชีวิตดีๆไหมเนี่ยครับ ได้ละ เนี่ยครับ ก็ตอนนี้ถ้าเราดูเนี่ยแล้วผมกดตรงนี้ที่อ่ะพักนี้ก่อนนะ กด selection filter มันก็จะบอกว่านี่คืออะไรเห็นไหมครับ มันจะบอกข้อมูลเลยว่านี่คือ C อะไร เห็นไหมครับ เนี่ย แล้วถ้าผมต้องการเหล็กตรงนี้ครับ ทั้งหมดอ่ะเหมือนกันอ่ะ ผมก็กด same name ถูกไหม same name เรียบร้อยครับ same name แล้ว เข้าใจไหมครับ อย่างเงี้ย มัน มัน มันทำให้เราสามารถทำงานได้อะแต่แล้วมาผมกดตรงนี้ same name เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ same name แล้ว เนี่ยครับ จากนั้นมาผมก็ใช้ตัว นี่ครับ ร่วมกับตัวตัวนี้ถูกไหม ผมก็เปลี่ยนชื่อมันเป็นตะเข้นี่ครับตะเข้ ก็มีก็รวมกันหมดนะ เป็นตะเข้สันตะเข้รางด้วยนะครับ ตรงนี้จะเป็นตะเข้รางนะ ก็ตะเข้และขีดอย่างนี้ครับ เนี่ยผมก็จะเอามาใช้ร่วมกันได้เห็นไหมครับ เลือกเลือกได้อย่างนี้ อ่ะ ผมก็ apply selective นะครับ แล้วก็เลือกนะเรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็จะเหล็กก็จะกลายเป็นตะเข้ละเรียบร้อย ตอนนี้ก็จะมีเหล็กนะครับ ชื่อต่างกัน อ่ะ ตอนนี้ผมต้องการกดตัวนี้ อันนี้คืออะไร นี่คืออาเสก็กด same name เห็นไหมครับอาเสได้ทันที ตรงนี้อะไร ตรงนี้ตะเข้กด same เห็นไหมครับ เราก็ได้ตะเข้เนี่ยมันคือเครื่องมือช่วยอำนวยความสะดวกมากๆนะครับในการทำงานนะ ต่อไปคลิกรัวเส้นครับ ผมอยากได้เอ่อเส้นที่อยู่ในแนว horizontal เห็นไหมครับ เส้น horizontal ก็จะมาละ แล้วผมก็ยกเลิกการ select สามเส้นนี้ ไอ้เส้นข้างล่างผมก็ลบพลิกไปครับ เห็นไหมเนี่ยอำนวยความสะดวกมากๆครับ ต่อไปครับเส้นแนวราบ ตอนนี้เรามีเส้นหลายตัวถูกไหมครับ ตรงนี้อยู่ ผมต้องการเส้นแนวราบก็กด horizontal เห็นไหมครับ มันก็เลือกเส้นสามเส้นนี้ จากนั้นผมก็มานะครับ ออกคำสั่งมาที่ตัว profile maker ผมก็ทำทำอกไก่ ก็เป็นตัวบนอย่างนี้ แล้วก็กดสั่ง apply break แล้วก็ออกคำสั่ง mirror แล้วก็ apply break ตอนนี้ผมก็ได้ตัวเหล็กตัวนี้มาแล้วนะอกไก่ จากนั้นถ้าผมต้องการจะเลือกอกไก่นะครับ อ่า ตายแล้วผมใส่ชื่อไปแล้วด้วย จริงๆผมผมไม่น่าไม่น่าใส่ชื่อตัว C นะตรงนี้ จริงๆผมควรใส่อกไก่ไปเลย อ่ะไม่เป็นไร ก็นี่ครับ แล้วก็ชิปเอาก็ได้ คือบางอย่างก็ไม่จำเป็นจะต้องนะครับ เป็นคำสั่ง plugin หมดนะสภาพไปแล้วก็ใช้พื้นฐานเนี่ยเสียมันง่ายครับ อ่ะอกไก่นะครับ แล้วก็ออกคำสั่ง app select apply ครับ Apply เข้าไป แล้วก็เป็นตรงนี้ อกไก่ก็จะแทนที่เข้าไปตรงนี้นะครับ โอเค ได้แล้วเรียบร้อยครับ ต่อไปครับ เราก็คลิกรัวอีกครั้งหนึ่งนะ ดูนะ จากนั้นเราก็มาใช้ตัวแนว vertical ถูกไหมดั้งนะครับ เป็นตัว vertical ผมก็กด vertical เห็นไหมครับ มันก็จะได้เส้นที่เป็นแนวดิ่งทั้งหมด จากนั้นผมก็มากดที่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวนี้เป็นดั้งเนี่ยครับ ตอนนี้ก็เสร็จละ แต่ผมก็เอามาตรงนี้ นี่ครับ จุดนี้ อ่ะ apply break mirror apply break ตอนนี้ครับเราก็จะได้ดั้งขึ้นมาครับ ตามตำแหน่งที่ต้องการครับ เห็นไหมครับทุกคน ง่ายไหม